สวัสดียามเช้าค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านเช้านี้นะคะ มาพบกับพี่แรมมี่เช่นเคยค่ะ เช้านี้นะคะ พี่แรมก็จะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับมาฝากท่านผู้ชมเช่นเคยค่ะ เช้านี้บ้านพี่แรมเนี่ยอากาศหนาวมากๆค่ะ ในช่วงบ่ายนะคะ บ้านพี่แรมก็จะอากาศร้อนค่ะ ช่วงนี้จะเป็นช่วงที่แบบว่าบอนสีเนี่ยต้องมีการปรับตัวปรับสภาพให้เข้ากับอากาศให้ได้ค่ะ วันนี้นะคะพี่แรมก็เลยเจอปัญหาอีกหนึ่งปัญหานะคะ บอนสีต้นนี้น่ะที่ซื้อมาใหม่ๆนะคะ บอนสีต้นนี้มีชื่อว่าชายชนค่ะเพื่อนๆชายชนหลังจากที่เราเลี้ยงมาได้สักประมาณ สามสี่ วันโอ้โหเพื่อนๆอันนี้ก็คือไม่ใช่ใบด่างนะ นี่ค่ะปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือปัญหาใบเหลืองค่ะตอนที่เราซื้อมาใหม่ๆเนี่ยเขาจะมีทั้งหมดสองใบแล้วก็หนึ่งหลอดค่ะ แต่เมื่อเราเลี้ยงไปได้สักประมาณ สามสี่ วันเนี่ยหลอดของเขานะคะก็จะเริ่มกางมาเป็นใบแล้วค่ะ แล้วปัญหาที่เจอตอนนี้ก็คือนี่นะคะ ในหนึ่งใบเนี่ยเขาเจอปัญหาใบเหลืองค่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ วันนี้พี่แรมก็จะพาเพื่อนๆมาแก้ไขอาการพืชใบเหลืองค่ะ แล้วก็จะทำให้บอนสีของเราอยู่ได้นานอยู่ได้ทน แล้วก็ทำให้บอนสีประชาชนที่เราซื้อมาใหม่ๆ แล้วก็แบบว่าซื้อในราคาแพง แล้วเราอยากให้บอนสีของเรารอดในช่วงหน้าหนาวนะคะ จะเป็นวิธีไหนนั้นมาติดตามชมกันได้เลยค่ะ
LadyBanna
วัสดุของเราก็มีดังนี้ค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลยค่ะ อันนี้ก็คือขวดโหลขวดเปล่าที่เราไม่ใช้แล้วค่ะ หรือเพื่อนๆไม่มีขวดโหลขวดเปล่านะคะ เพื่อนๆก็สามารถไปซื้อได้ที่ร้านค้านะคะ อันนี้เราซื้อมาในราคา สิบ บาทค่ะ เพียงแค่ สิบ บาทนะคะ เราก็สามารถนำมา adapt apply เป็นกล่องอบบอนสีได้ค่ะ ถ้าหากว่าเพื่อนๆไม่มีกล่อง เพื่อนๆไม่มีตู้อบบอนสี เพื่อนๆไม่มีขวดพลาสติกแบบนี้นะคะ เพื่อนๆก็สามารถใช้ถุงพลาสติกได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆที่มีตู้อบแล้วนะคะ เพื่อนๆก็สามารถนำบอนสีที่เราซื้อมาใหม่ๆ หรือว่าบอนสีที่เราเพิ่งเพาะออกมา เพิ่งแยกออกมานะคะ เราก็สามารถนำไปอบในตู้อบบอนสีได้เช่นกันค่ะ วิธีทำนะคะที่จะทำให้บอนสีของเรารอดนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆง่ายๆเลยค่ะ เราก็มีน้ำนะคะ น้ำที่เราเตรียมมาเราก็เทใส่ลงไปเลย อันนี้ก็คือฝาของขวดโหลนะคะ เทใส่ลงไปเลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะนำบอนสีของเรานะคะ บอนสีของเราต้นนี้นะ กระถางบอนสีต้นนี้นะคะ มีขนาดสี่นิ้วค่ะ แล้วเราก็นำไปวางลงในฝาที่เราเทน้ำใส่ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้นะ แล้วเราก็นำไปวางก่อนนะ พอเรานำไปวางเสร็จแล้วนะ เราก็ใช้ขวดโหลนี้นะคะ ครอบไปที่กระถางของต้นบอนสีค่ะเพื่อนๆทำง่ายๆแบบนี้กันเลยค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเราอยู่รอดปลอดภัยค่ะ แล้วบอนสีของเรานะคะ ก็จะเปรียบเสมือนการอยู่ในตู้อบค่ะ การอยู่ในตู้อบนะคะ อุณหภูมิของเขาเนี่ยจะช่วยให้บอนสีของเรานี่มีการปรับสภาพได้ดีค่ะ เพราะว่าบอนสีชายชนส่วนมากเนี่ยก็คือเขาจะเลี้ยงในตู้อบค่ะ วิธีนี้นะคะ เราไม่ต้องรดน้ำเลยค่ะ เพราะว่าด้านล่างเนี่ยเขาจะมีน้ำอยู่แล้ว เพียงแต่ว่าเราต้องหมั่นมาเติมน้ำค่ะ น้ำนะคะก็จะค่อยๆซึมผ่านเข้าไปในกระถางค่ะ แล้วในกระถางนี้นะคะที่เราอบไว้เนี่ยก็คือเขาจะมีไอน้ำค่ะ ไอน้ำเนี่ยจะช่วยทำให้บอนสีของเรามีความชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลาค่ะ เพราะว่าเขาจะดึงน้ำจากด้านล่างขึ้นมาสู่ด้านบนค่ะ วิธีนี้นะคะจะทำให้บอนสีของเราต้นใหญ่โตไวค่ะ แล้วปัญหาที่เกิดจากอาการใบเหลืองเนี่ยค่ะ ก็จะหายไปค่ะเพื่อนๆ ใบเหลืองๆนะคะ เราก็สามารถเด็ดทิ้งได้ค่ะ แล้วเราก็อบไว้ได้นานค่ะ เราอบได้นานแค่ไหนก็คือ ก็ได้ต่อเมื่อที่บอนสีของเราต้นใหญ่แล้วต้นโตแล้ว เราก็สามารถนำตู้อบนี้ออกได้ค่ะ แล้วเราก็นำไปเลี้ยงแบบไม่ต้องใช้ตู้อบก็ได้เหมือนกันค่ะ เมื่อเราทำตู้อบเสร็จแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะนำบอนสีของเราที่ใส่ตู้อบแบบนี้ไปวางไว้ในที่ร่มค่ะ แล้วมีแสงแดดรำไรค่ะ ช่วงเช้าๆให้โดนแสงแดดนิดนึง ไม่เกินสามโมงเช้าค่ะ บอนสีของเราก็จะโตไวค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ พี่แรมก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกท่านนะคะ ที่ติดตามรับชมคลิปของพี่แรมมาตลอดค่ะ ถ้าชื่นชอบนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ค่ะ และกด subscribe เพื่อรอรับชมคลิปใหม่ๆของพี่แรมกันนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ